ท่อนะจะเป็นของช่างตานะเพื่อน แต่ไอดีเป็นของช่างน็อตนะ ไอดีนะ ไอดีเขียนว่าน็อตท่อซิ่ง น็อตวิศวัต แต่ท่อนะจะเป็นของช่างตะ โน่นเพื่อนสะบัด เพื่อนจมนะลองมันจม
มึงวันนี้เลยอ้อย วันนี้เลย
หลังจมนะ ไม่ดูกันนะ มันดันลังดันออก ขึ้นแรงๆไง นี่เลี้ยวนะเพื่อนนะ สองคันเลยเพื่อนพร้อมกันไม่รู้จะถ่ายคันไหนนะ ก็ดูคันเนี้ย นี่หมุนเลยนะ รถไถคันหลังต้องตั้งให้ดีนะเพื่อนตั้งหลักให้ตรงอะ เห็นนะ มันจะได้ต้องดึงง่ายทัน ขึ้นนะเพื่อน เสร็จแล้วก็บิด เพื่อนดูคันโน้นนะ สวัสดีก็เข้านาแล้วเพื่อน เหลืออีกคันนั้นเพื่อน104คันโน้นยังอยู่ท้ายอยู่ โอ้เพื่อนยางรั่ว เสียงจุ๊บขาดมากเพื่อนเสียงฟีดเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยางรั่วเป็นเรื่องเลยเพื่อน แสดงว่ายางอ่อนเนาะ ดูคันท้ายนั่นเพื่อนเดี๋ยวคันท้ายก็ ไม่รู้จะเข้านาไหนนะคันนู้นนั่นเพื่อนเดี๋ยวดู อันนี้ต้องถอด ไปปะก่อนเพื่อนยางหน้านะ รั่วล้อหลังสุดนะเพื่อนเนี่ย ไม่น้อยเลยล้อหลังอะ เนี่ยล้อหลังสุด รถเยอะแล้วเพื่อนนะ เลยสุดเลย งั้นเพื่อนสาลี่อ่ะ นี่กำลังเกตทางนะเพื่อน เพื่อนฟาร์มด้วยดีที่สร้างเองนะ อ๋อออกมาข้างเพื่อนข้างแล้วก็งอขึ้น ต้องถอดนะเพื่อนถอดยางแล้วถอดล้อ ก็ลูกเตะสร้างเองนะอันนี้ นะ ลูกเตะข้างล่าง แป้นสูงนะเพื่อน ของลุงน้อยแป้นต่ำนะ ก็หน้าสามนะแต่หัวกระโตกใหญ่นะเนี่ย ตีหน้าสามดามกลาง เหล็กดามกลางนะ มันจะขยับคันนี้นะ เข้าหน้าริมนะริมโน้น รถไถเพิ่งไป ดันทางมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวรถไถดันทางเพื่อนนะ ฟอร์ด 6,600นะเพื่อน ไปหน้าริมด้วยนั่นเพื่อน เพื่อนนะเข้าหน้านี้นะเพื่อน เดี๋ยวก็ยับอีกทีนะ เอามาอีกหน่อยเพื่อน รถเก๋งข้าวโพดนะ นี่นะรถเก๋งข้าวโพดเพื่อน ดุม6 ล้อนะเพื่อนนะเต็มเลย นี่คันนะสองคันเลย TRT 104เพื่อน อันนี้ ZT 104ดุมเหมือนกันเลยเพื่อนนะ ดุม6 ล้อ เพื่อนมันก็เต็มเลยนะ เต็มกล่องเลยเพื่อนเสริมเลยนะ เดี๋ยวไปดูบนหลังถนนกันเพื่อน เต็มไปนั่นเพื่อนเนี่ย เต็มกล่องเลย วิ่งขยมเลยนะ นี่104เพื่อน นี่ก็หมกรอนะ ก็ละลายแล้ว นี่เป็น ZT นะเพื่อน ZT 104นี่เป็น RT นะเพื่อนนะ เพื่อน มากันแล้วนะ เพื่อนคันนี้เป็น RT นะ RT 104เพิ่มเต็มเลยนะเพื่อนเนี่ย ไม้ขาแล้วเพื่อนเนี่ย นี่ ZT เพื่อนนี่ก็104นะเครื่องสวยเลยเพื่อน104นะ สองรถเตะเพื่อนละลั่นเลย ก็รถกระถินมานะ โบกรถอยู่ก่อนเพื่อน กระถินมานะ ถินเต็มเลยเพื่อนเนี่ยสองคันเลย แล้วนี่คันนี้ทุกไม้นะเพื่อน แรงเลยเพื่อน นี่ก็กระถินเพื่อนเนี่ย นี่สี่ล้อเล็กมานะ คันนี้104นะ คันนี้100 RR ก็ลั่นเลยนะ นี่ ZT นะเพื่อน100 RR สองลูกเตะเพื่อน ลั่นเลย แรงนะเพื่อนนะ ลั่นเลยเพื่อน โอ้เร็วมากเพื่อน งานยิงเร็วนะ โอ้ อันนี้น้ำแรงนะ เร็วมากเลยเพื่อนนะ นะ ไม่เกี่ยวลูกมันจะช้านะเนี่ย ครับนี่บนสะพานนะเพื่อน สะพานข้ามแม่น้ำปิง น้ำไม่ขึ้นนะวันนี้น้ำลงแล้วเพื่อน ลุงน้อยมาดักรอถ่ายรถขุดมันนะ มาดูความแรงของทีมงานบึงกอกเพื่อน ออยบึงกอก เพื่อนมานะรถไม้ออกนานะเพื่อน ขวัญตั้งเลยรถเข็นไม้บรรทุกไม้ที่ลุงน้อยแซง นะ เพื่อนสะพานขยมเลย โอ้ สองท่อนะเพื่อนท่อแฝด ขึ้นเกียร์หนึ่งเพื่อน แรงนะเพื่อน ไม้มันเต็มเลย รถมันมานะเพื่อน คันนี้วิ่งไวมากนะเพื่อนนะสองลูกเตะเพื่อนโค้งริมนะ กำลังเลย วิ่งไวมากนะเพื่อนกันนะ เพื่อนมากันนะอีกคันนึงอ่ะเพื่อน ไม่ไหวเพื่อน เกียร์สองไม่ไหวเพื่อนเปิดเข้าเกียร์หนึ่งนะ อัดเกียร์หนึ่งขึ้นมาแล้ว ลั่นๆมาเลยเพื่อนคันนี้ อันนี้เป็นหัวหน้าชุดทีมงานนะ ออยเพื่อน ป๋าออย เสียงท่อเพื่อนลั่นเลย ลงไปดูหกล้อนะเพื่อน ขึ้นสะพานโยก ขึ้นมานะ สองคันหลังอ่ะ น่าจะมาเกียร์สองนะเพื่อน จะขึ้นไหวป่ะ เดี๋ยวไปดู คันนี้กำลังดีเพื่อน เมื่อขึ้นไหว อัดเกียร์สองขึ้นไหวเลยนะคันนี้ ผ่านไปเลยเพื่อน นี่แซดทีนะเพื่อน ครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ